หลังจากที่ผ่านมานะครับ หลายมื้อแล้ว ผมพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวกำลังถอด กำลังแตกรวง แต่ว่ามามื้อนี้ครับพี่น้องครับ ปัดอยากก้มแล้ว อยากก้มแล้ว เป็นเม็ดเป็นหน่วยแล้วครับพี่น้อง ก็คาดว่าบ่เกินอีกอาทิตย์หนึ่งหรือ 2 อาทิตย์ ก็คงสิเหลืองนะครับ ก็คงสิเหลือง ก็เลยพาพี่น้องเบิ่งเป็นตาสะออนคือหยังนี่เด้อพี่น้องครับผม นี่ครับ อันนี้คือรวงข้าวครับผม เริ่มแล้วครับพี่น้อง เริ่มแล้ว นี่แหละครับ อันนี้ข้าวดอ ข้าวดอนะครับ ข้าวดอสิแก่แล้วนะครับ พี่น้องอยู่ไกลๆ อยู่ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ในทวีปของโลก ขั้วโลกของประเทศไทย หรือว่าต่างประเทศนะครับ นี่คือข้าวดอนะครับ ข้าวดอเริ่มแก่แล้วนะครับ นี่ น้ำก็เริ่มแห้งนะครับ น้ำก็เริ่มแห้ง คาดว่าบ่เกินอีก 2 อาทิตย์ก็คงจะได้เกี่ยวนะครับ ถ้าเป็นจั่งซี้ เพราะว่าคันแดดมาปั๊บแล้วเพิ่นจะแก่ไวเด้พี่น้อง เพิ่นสิแก่ไวนะครับ เพิ่นจะเหลืองนะครับ นี่คือข้าวดอนะครับ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ผู้อยู่กว้างอยู่ไกล บ่ได้อยู่ในพื้นที่ บ่ได้อยู่ในประเทศไทย พี่น้องก็สิเห็นนะครับ นี่คือข้าวจังหวัดบึงกาฬนะครับ ข้าวอยู่ประเทศไทย อยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับ นะครับ ผมเบิ่งครับ แตกรวงครับผม ข้าวเหลืองโบกใบ ไสวล้อลม ป่านี้กลม ชื่นชมนั่งหลบอยู่ใน สันนี้เพิ่นว่านะครับ อารมณ์ดีครับผม ก็เห็นข้าวออกหลอกออกรวงแบบนี้นะครับ บ่มีโรคมีภัยนะครับ โรคภัยก็บ่มาใกล้ข้าวก็ได้นะครับ ก็สิได้เกี่ยวเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ก็คงจะเกี่ยวด้วยมือนะครับ ถ้าเกี่ยวมือนี่มันจะเก็บง่ายนะครับ แล้วก็เฮาบ่ได้ตากนะครับ บ่ได้ตาก ถ้าเอารถเกี่ยวก็ต้องได้ตากนะครับ จะต้องได้ตาก ตากแห้งแหน่ กระทั่งดอกหญ้าดอกหยังสารพัดสารเพครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าใช้มือเกี่ยวก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง คันก็ใช้เวลาหลายมื้อนะครับ แต่ว่าคันเฮาเกี่ยว เอารถเกี่ยวนี่ ก็อาจจะแล้วไว บ่เกิน 3 ชั่วโมงนะครับ เรียบร้อย 3-4 ชั่วโมงเรียบร้อย แล้วก็เอามาตากนะครับ มาตากก็คงจะหลายแดดนะครับ หลายแดดหลายหยังไปจั่งซี้นะพี่น้อง เราต้องได้เก็บหลายสิ่งหลายอย่างครับ นี่ครับพี่น้อง คือข้าวดอ ข้าวดอ ข้าวดอนี่เพิ่นสิดออีหลีเด้บ่เป็นธรรมดานะครับ สิดอวันออกไป สิแก่ไวเพิ่นย้านเจ้าของบ่ได้กินง่ายนะครับฟ้าวแก่ฟ้าวหยังจังซี่นะครับ นี่คือข้าวดอนะครับ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับช่วงเช้าๆนะครับ แดดกำลังอ่อนๆนะครับ อีกบ่โดนเพิ่นก็เกี่ยวนะครับ เกี่ยวผมก็สิมาคอยมาถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่าเพิ่นเหลียงแล้วล่ะเพิ่นเกี่ยวแล้ว ข้าวดอเพิ่นอยู่หม่องหันหม่องนี้เพิ่นได้เกี่ยวแล้วนะครับ คือนาปีเด้อครับนี่นาปีนะครับ ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่งนะครับ นาปี คันนาทั่วไปเพิ่นเฮ็ดตามอยู่ภาคกลางเพิ่นเฮ็ดนาปังนาหยังนี่ก็เฮ็ดอยู่หมดปีแหละครับพี่น้อง3เดือนเกี่ยว3เดือนเกี่ยวอันนี้คือเพิ่นเฮ็ดเก็บไว้ถ้ากินนะครับ เก็บไว้ถ้ากิน ปีละเที่ยนะครับเฮ็ดนาต้องรอฝนนะครับโดยที่ว่าบ่ได้ปั้นน้ำไดน้ำปั้นน้ำขึ้นมานะครับเพราะว่าต้องเป็นน้ำจากฟ้าเท่านั้นครับพี่น้อง จังเฮ็ดนาได้นะครับจังเฮ็ดนาได้ เพราะว่ามันเป็นนาปีไหมพี่น้อง งามพี่น้องงามถือว่าสุดยอดเลยข้าวปีนี้นะครับแต่ว่ากกข6ก็มีการติดโรคในจักหน่อย แต่ว่าก็บ่ติดหลายดอก ก็พอได้กินได้เกี่ยวอยู่นะครับ นี่คือวรวุฒิ สดใส พาพี่พาน้องเลาะไปหันเลาะไปนี่ลางเที่ยก็ไปสวนทุเรียนแน่นะครับแล้วก็ หลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับตามคลิปแบบบ้านๆเฮาเฮ็ดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง นะครับพุ่นลูกน้องหาหนูครับผม กำลังหาหนูคุบหนูอยู่สิได้บ่รู้คือกันนะครับ ต้นตอของชีวิตชาวไร่ชาวนาก็คือ แบบนี้แหละครับผม ผู้เพิ่นกรีดยางเพิ่นก็กรีดอยู่พุ่น ยังบ่ได้แล้วนะครับนี่มานี่ก็คือสวนยาง สวนยางพารานะครับ เพิ่นก็กรีดอยู่นะครับพี่น้อง ว่าใกล้สิแล้วแล้วว่าซั่น ผมก็สิถ่าเพิ่นถ่าเอาเพิ่นเมียนำ ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ข่าวสารการบ้านการเมืองการไร่การนาการยางพาราช่วงนี้ยางพาราก็ราคาดีอยู่ครับผม ราคาดีอยู่ เบิ่งอันนึงก็พาเบิ่งอันนึงอยู่เพิ่นว่านะครับก็สิพาไปเบิ่ง ยางย่อยอีกเด้บัดนี้ <laughs> ยางย่อย นี่ครับผม ยางย่อย ป๊อกป๊อกป๊อกพี่น้อง พามาเบิ่งนาข้าวแล้วก็มาพามาเบิ่งยางมันว่า เอาเบิ่งหลายๆอย่างเลยพี่น้องโอ้ออกดีครับพี่น้อง <coughs> อนุญาตครับผม ออกดีคัก ออกดีคักพี่น้อง ออกดีคักเนี่ย เบิ่งเพิ่นย่อยครับ เบิ่งเพิ่นย่อย อันนี้เพิ่นจุกออกครับผม เพิ่นจุกออก ก้อนนี่ สองก้อนโลครับผมนี่ โลละเกือบ 40 บาทแล้วครับผม ดีใจนำพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับ ย่อยปกปกปกเลยพี่น้อง ซั่วฮอดถึงเวลาหยอดน้ำกรดอีกจักชั่วโมงกว่าๆ คงจะเต็มครับผมนี่ คงจะเต็มโป๊ะ เต็มถ้วยครับ ถือว่าออกดีครับผม ถือว่าออกดีมากๆ เลยครับ เบิ่งเพิ่นย่อย เบิ่งระบบเพิ่นย่อยครับ ย่อยปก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 อยู่ ฮ้ายกว่าน้ำฮั่วพี่น้อง ฮ้ายกว่าน้ำฮั่วเบิ่ง บ่ธรรมดาครับ สะออนนำเพิ่นครับพี่น้อง สะออนนำเพิ่น ยางก็กำลังเริ่มเป็นราคา ยางก็ย่อยดี สุดยอดไปเลยครับพี่น้อง สุดยอดไปเลย ทุกต้นครับผม ออกดีทุกต้น นี่ก็ย่อยดีครับผมนี่
ลงคลิปเดียวบ่
นี่แหละครับพี่น้องครับ เพิ่นถามว่า โอ้ จะเอาไปลงคลิปบ่ ว่าซั่น ยูทูบครับผม ยูทูบ วรวุฒิ สดใสนะครับ พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆ เฮาครับ ใกล้ อีกบ่นี่ก็ แต่ว่าช่วงนี้อากาศเย็นแล้วพี่น้อง อากาศเย็นแล้วล่ะนะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจแล้วก็เบิ่งคลิปให้ตลอดนะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณยูทูบทุกๆ ท่านนะครับผม พี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์ออกไป เพื่อว่าผู้ที่จะมีกำลังใจ เจ้าของช่องจะมีกำลังใจครับผม นี่คือวรวุฒิ สดใส พาพี่พาน้องเบิ่งครับผม นี่ ยางพาราครับ สุดยอดไปเลยครับผม สุดยอดไปเลย โอ้ คัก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  เพราะว่ายางนี่จะออกปลายฝนต้นหนาวจะออกดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเพิ่นชอบอากาศเย็น ช่วงฝนหมดนี่ ยางนี่จะออกดีคือปลายฝนต้นหนาวนะครับ บัดนี้ออกไปได้ประมาณอีกจักเดือนสองเดือนนะครับ ก็คงจะใบร่วงใบหล่นนะครับ เดือนธันวานี่ก็ใบร่วงใบหล่นแล้วนะครับ ใบร่วงใบหล่นแล้วล่ะนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ให้กำลังใจ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ